วันนี้เรา ผมชวนพี่มานะมาคุย พี่มานะเนี่ยเป็นสว
ครับ
เนาะเป็นสวใช่ไหมพี่
เป็นครับ
<laughs> คือ
<laughs>
เราตั้งใจว่าเราอยากจะเผยแพร่ผลงานของพวกสวของเราเนี่ย เพราะจริงๆเนี่ย พวกเรามักจะดูเหมือนเงียบๆเนาะ สมัยก่อนๆเนี่ยเวลาที่ เอาว่าผมยังไม่เข้าวงการเมืองนะพี่เนาะ
ครับ
เราก็จะเห็นแต่สสอภิปรายใช่ไหม
ครับ
เอ๊ะสวอภิปรายกันตอนไหนอะไรเงี้ยเราไม่เห็น
ครับ
ผมก็เลยคิดว่าเออเรามีช่องเราเองพี่มานะ
ครับ
ผมอยากจะเอา ชวนไม่ใช่เอาชวนสว มานั่งคุยว่าเออเพราะจริงๆแล้วหลายๆอย่างเนี่ยหลายๆประเด็นเนี่ยเราพูดกันในสภาเนี่ยคนไม่รู้คนไม่ค่อยได้ดู
ใช่ครับใช่
นะเราก็เลยจัดว่า Insight สว วันนี้ตอนที่หนึ่ง
ประเด็นมันมีอีกประเด็นหนึ่งนะ
อ่า
ที่พูดในสภาเนี่ย มันเป็นพิธีกรรม
โอ้
มันไม่ได้พูดเรื่องจริง
ครับ
เออก็พูดมากก็ไม่ได้
โหน่าสนใจนะ
เพราะมีเวลาจำกัด มีโน่นมีนี่สารพัด
อ่า
อ่านะ
อ่า
เอาเพราะฉะนั้นคุยกันเองเนี่ย
คุยกันเอง
จะบางคนบอกว่าจะตั้งชื่อยังไง
อืม
หมอ
ตั้งชื่อ
ตั้งชื่อให้มันจับจับหน่อย
จับจับก็คือ
จับจับแล้วมันต้องจับจริงนะ
เมื่อกี้มีคนพี่ตวงบอกว่าใต้เตียงสว
เอ่อต้องเอาเนื้อคอนเทนต์ต้องจับจริง โอ้ถ้าแบบนี้นะระเบิด
<laughs>
ระเบิดครับผมจะบอกนะเอามันไม่ไม่ใช่เนี่ยนะใต้เตียงสวก็คือ
เออ
insight จริงๆ
ก็อินไซต์สวเออ
อินใจ เพราะฉะนั้นจะจะบางทีอย่าไป อย่าไป ยึดโปรโตคอลมาก
อ่า
เอาเนื้อหาสาระ
เอาเนื้อหานะพี่
อ่า
โอเค ก็เลยกลายเป็นรายการนี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะตามไล่สัมภาษณ์ นะพี่เปียก
เรามีสวตัวตึงเยอะนะในสภา
ตัวตึงเยอะ
แต่คนไม่ค่อยรู้
แต่พี่ผมตัวหย่อน
พี่ก็พี่ก็แฟนคลับเยอะแล้วเนี่ย
<laughs> ผมเล่นตัวหย่อน <laughs> ผมตัวหย่อน
พี่ต้องเป็นคนนำเนี่ยเราเรานี่ เนี่ยมีตัวตึงเยอะแล้วก็จะเอาเรื่องที่แบบ
อ่า
ประชาชนสนใจ
ครับ อ่า
แล้วก็มาช่วยกันซัก
ใช่
ซักกันเองนี่แหละเออซักกันเองนี่แหละ
ซักกันเองใช่เอาพี่มานะเล่าก่อนพี่มานะเป็นสวจากเหมือนกลุ่มไหนครับ
ผมผมผมอยู่กลุ่มเทคโนโลยีครับ
อ่าแล้วพี่ทำอะไรมาก่อน
ศรีสะเกษผมเคยเป็นสสมาก่อน
เฮ้ยจริงเหรอโอ้โห
เออจริงครับจริง ผมเคยเป็นสสมาก่อน
โอ้ยผมไม่รู้มาก่อนอ่า
อ่า เป็นสสอยู่สองสมัย
ครับ
แล้วก็เขาก็ให้เลิก
ทำไมอ่ะ
เอาก็เขาโกงผมอ่ะ
<laughs>
โกงแล้วโกงไม่ว่านะ ผมไม่เคยว่านะ โกงโกงก็โกงไม่ว่า
อ่าอ่าอ่า
แต่ให้ผมจับได้
อืม
มันก็เป็นเรื่องสิครับ
แสดงว่าโกงแต่พี่จับได้
โอ้โห เป็นมหากาพย์เลย
เหรอ
อ่า
โอ้แล้วทำไมทำไมอยู่ๆพอเลิกสสไปกี่ปีแล้วพี่
เลิกสสไปยี่สิบ ยี่สิบสามปีแล้วกลับมาเป็นสว
อุ้ยตอนนั้นหนุ่มฟ้อเลยสิ
เขาว่าอย่างนั้นนะ แต่ผมก็ไม่รู้อ่ะ เขาว่าอย่างนั้น ผมเลยต้องไปจำศีลอยู่ไง
<laughs>
จำศีลอยู่ที่ยี่สิบสามปี
เอ่อ กลับมาอีกทีไม่ใช่ผู้แทนราษฎรกลายเป็นเป็นผู้เอ่อเป็นวุฒิ
เป็นสว สวสม สมกับไอ้นั่น
สูงวัย
สูงวัย
เออโอเคแล้วทำไมถึงเป็นกลุ่มเทคโนโลยีพี่
สูงวัย ก็ผมทำเรื่องพวกนี้มา
ทำอะไรมาก่อน อืมเพราะผมเห็นพี่ชอบแสดงความเห็นเกี่ยวกับพวกเงินดิจิตอล
ใช่ครับ เพราะมันเป็นเรื่องใหม่ที่น่าสนใจมากว่าหลังคุยกัน
โอเคอ่ะแล้ววันนี้วันนี้ผมเห็นพี่อภิปรายในสภาน่าสนใจพี่อภิปรายเรื่องอะไรนะ
เออ ผมอภิปรายเรื่อง งบ อ่า วันนี้เรื่องเกี่ยวกับจะไปแก้ แก้หนี้ครัวเรือน
อา
ไอ้นี่มันเป็นมหากาพย์ตั้งแต่ชาติก่อนนะ
โอ้โฮ น่าสนใจ
ตั้งแต่ชาติก่อนเลย
ใครที่ติดหนี้ครัวเรือน ติดหนี้อยู่ต้องฟังพี่มานะพูด จะแก้ไงอา
ใช่ก็คือผมไม่อยากไปพูดอย่าไปวิชาการจ๋า
ครับ ๆ
อย่าไปพูดอะไรที่แบบมันล่องลอยอ่ะ
อา
ไอ้พูดนี่กับทำนี่มันคนละโลกนะคุณหมอ
ๆครับ อา
ทีนี้ว่าแล้วก็บอกว่าได้ทำ
ๆ อา
อ่ะคุณมีอำนาจคุณมีตังค์คุณได้ทำอยู่แล้วทำได้ไหมคุณหมอครับ
อืม
ไอ้แก้หนี้ครัวเรือนนี่ตั้งแต่ไม่รู้กี่สิบปีมาแล้วนะ
ครับ
มัน
อา อ น้ำชาพี่
ปริไอ้หนี้หนี้ที่หนี้ที่ไอ้หนี้ของครัวเรือนนี่มันเพิ่มขึ้นทุกปีนะคุณหมอไอ้
ตอนกินต้อง
record ตัวนี้คุณหมอเช็คได้เลยนะเพิ่มขึ้นทุกปีในขณะที่รัฐนี่ใช้เงินเข้าไปอัดเข้าไปหนุนนี่ผมไม่รู้ว่าไม่มีใครอยากพูดเรื่องพวกนี้เพราะมันอายเขามันไม่รู้กี่ล้านล้านแล้ว
เออ โอ้โฮ
ก็คุณหมอครับไอ้ของแบบนี้มันตรวจสอบเมื่อไหร่ก็ตรวจสอบได้ไงแต่เราไม่ชอบจะพูดเรื่องแบบนี้กัน
ใช่ อือๆ
เราชอบพูดเรื่องอะไรที่เพราะสนอหู
โป๊กเกอร์ ไม่ใช่ เอาไว้ก่อนคุยเรื่องโป๊กเกอร์
โป๊กเกอร์อ๋อโป๊กเกอร์อ๋อโป๊กเกอร์นี่เดี๋ยวนี้เนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันเรื่องนี้
เออเดี๋ยวโป๊กเกอร์ก็เนี่ย
<laughs>
เราก็คุยผมบอกว่าผมก็แบบว่าเอานะในฐานะที่ผมเห็นโลกมาก่อน
อา ๆๆครับ
กรรมาธิการน่ะ นะผมบอกว่าก็ก็อย่าอย่ามองโลกสวยมาก
ๆ อา ๆ
ไอ้ไอ้พูดนะมันก็ใช่ทั้งนั้นน่ะพูดมาไม่มีอะไรผิดเลยพูดอีกก็ถูกอีกไง
อา ๆ
ปัญหาคือทำยังไงให้มันได้
ครับผม อาแล้วทำไงพี่
แค่นั้นเนี่ย
เอา เอาง่าย ๆ แบบถ้าคนเป็นหนี้ครัวเรือนอยู่ ตอนนี้เขาอยากฟังว่า แล้วรัฐ รัฐะเนี่ยจะช่วยอะไรเขา แล้วพี่มีคำแนะนำเขาอะไรเขา
รัฐะเรามีคำแนะนำเขาว่าวันนี้นี่สิ่งที่รัฐะทำนี่นะถ้าโดยกระบวนการเก่านี่นะ
อืม
แบบที่เสนอนะผมไม่ทำถึงชาติหน้านะตอนบ่ายด้วย
ตอนบ่ายด้วยนะ
อืมไม่แก้ไม่ได้
เออ
อ่าผมผมฟันธงเลย <laughs> ผมไม่ชอบพูดอะไรอะไรไม่ชอบพูดอะไรไปเออ
อาๆอา อา แล้วต้องทำยังไง?
คือคุณจะต้องเครื่องมือที่คุณมีปัจจุบันเนี่ยมันงุ่มง่าม
อืม
ค่าใช้จ่ายสูง
ครับ
แล้วก็โกงกันได้
อืมโอ้สำคัญ
ไอ้โกงกันได้นี่ตัวสำคัญ
สำคัญ
คุณต้องมีเครื่องมือใหม่ที่รวดเร็วฉับพลันโกงกันไม่ได้
อืม
ค่าใช้จ่ายต่ำอ้าวมันก็ต้องไอ้นี่เรื่องเทคโนโลยีไอ้เรื่องนี้มันต้องคุยมันก็มันจะเรื่องเดียวกันกับที่ทรัมป์กำลังทำที่สีจิ้นผิงกำลังทำที่ที่ปูตินกำลังทำเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆเรื่องใหญ่
ยังไง? อา
เออแล้วเราก็มีของแบบนี้แต่เราไม่เคยฟัง
อา
อ่าผมมาจากกลุ่มเทคโนโลยีไง
ครับ
อ่าผมก็เลยบอกว่าเอาถึงเวลาที่ผมจำเป็นต้องเข้ามาสมัครสว
อืม
บังเอิญมันโชคดีมากที่มันได้
อืม
เกือบตกนะ
เกือบตกใช่ไหม
ใช่
คนที่เท่าไรพี่
คนที่เก้า
ผมคนที่ สิบ
นั่นแหละ
<laughs> <laughs> โอเค อาโชคดีมาได้แล้วไง
เออ ก็โชคดีมันได้ก็พยายามจะพูดเรื่องนี้
อา
ก็โดนสกัดตั้งแต่วันแรกแล้ว
เออ ยังไงพี่ ใครสกัดพี่อืม
ผมเสนอ ตั้งกรรมาธิการสามัญ
โอ้โฮ เริ่มมันแล้ว เริ่ม insight แล้ว อา
สามัญเรื่องเงินดิจิทัล
อืม
และสินทรัพย์ดิจิทัล
ครับ
ซึ่งจะเป็นผมบอกกับชี้แจงแล้วว่าไปชี้แจงให้กับไอ้กรรมาธิการที่กำลังพิจารณาว่าจะให้ตั้งไม่ให้ตั้ง ผมบอกว่านี่จะเป็นผมใช้คำว่าอาจจะแต่ผมว่ามันเป็นเลยล่ะ เป็นกรรมาธิการ เรื่องนี้ ในสภาครั้งแรกของโลก แล้วอีกหนึ่งปีต่อมานี่ทรัมป์เพิ่งจะมาหงายไพ่
โอ้ นี่ถ้าเขาเชื่อพี่นี่สภาไทยเอานะ
เอาก็ไม่ได้ก็เข้า record เลยไงแล้ววันนั้นก็บอกผมไม่ได้เข้าใจว่า เมื่อแต่ก่อนผมเป็นสสมาสามสิบปีและยี่สิบกว่าปีสามสิบปีนะคุณหมอนะ
อืม ครับ
ก็สภานี่มันเขาบอกมีไว้สำหรับพูดมันก็พูดกันจริงๆนะแต่มันพูดอะไรก็ไม่รู้
อืม
มันเป็นพิธีกรรมอ้าวผมบอกเฮ้ยมันไม่เปลี่ยนนิสัยเลยเหรอเนี่ยถึงวันนี้ก็ไม่เปลี่ยนนิสัยใช้นิสัยเก่าๆคุณมีแต่พฤติคุณมีแต่พิธีกรรมไงคุณไม่เอาเนื้อหาสาระไง
อืม เออ
เอาเสร็จสุดท้ายก็ไม่เป็นไรยังไม่ใช่แค่นั้นนะ เราไปเยี่ยมแบงค์ชาติ
อา
เขาก็เปิดปัญหาเข้ามาผมก็แม่ก็แบบโอเคก็เอาละ ก็จะนำเสนอ
อา
นำเสนอไม่ใช่มาบอกโน่นนี่นั่นไม่ใช่ไปทำ research ไปทำแล้ว เรามี solution
มีอะไรนะ
เรามีคำตอบ
อ๋อ มี solution
เรามี solution
อา
ปรากฏว่าโดนเบรกด้วยกรรมาธิการ ที่ผมสังกัดอยู่
อา
หัวทิ่มเลย
หัวทิ่มเลย
เออหัวทิ่มเลย
ไป ไปหาหมอไหม?
นั่นนี่ถือเขายังไม่นั้นยังไม่รู้จักหมอวี <laughs> เนี่ยเนี่ยหัวทิ่มเลยแล้วก็แล้วจะทำยังไงแล้วสุดท้ายนี่นะ
<laughs> ยังไม่ได้ไปอ๋อ อา
ถึงเวลามันก็เปิดมาวันนี้โลกก็หันมามองเรื่องนี้
ครับ
แล้วสิ่งที่โลกเขาทำ
อา
ของพวกนี้มันเทคโนโลยีนะคุณหมอ
ครับ
เทคโนโลยีมันมีหลายหลายหลายชั้นนะ คุณก็เทคโนโลยีคุณทำเนี่ย ไขมันยังเหลืออีกเพียบ เราบอกเฮ้ยมันของแบบนี้นะมันทำถึงขั้นนี้นะมันต้องไม่มีไขมันในระบบไขมันคืออะไรเดี๋ยวว่ากันเรื่องนี้เรื่องใหญ่คุณหมอเอาไว้คุยวันหลัง
อืม ครับ ไว้คุยวันหลังเอาวันนี้วันนี้โปรยหน่อย
เออไว้คุย โปรยหน่อยว่าสรุปว่า
สรุปว่า มันมีวิธีแก้ไหมหนี้ครัวเรือน
มีวิธีแก้มีอ๋อวิธีแก้มี
มี
มีแล้วก็ไม่ยาว
อา
อ่าคุณเอาจะคุณจะแก้ยังไงคุณเริ่มจากยังไงคุณเริ่มจากเงินกองทุนชิ้นแรกคุณมาจากไหนเริ่มทำเล็กๆก่อนก็ได้ รัฐบาลเนี่ย ทำเป็นอยู่อย่างเดียวคือเทียบบัญญัติยาง เนี่ย มันถึง เกิดอนุสาวรีย์ของความล้มเหลวอยู่เต็มประเทศเกิดผู้คนบาดเจ็บล้มตายกัน
อืม อืม เออ โอเค
เนี่ย
งั้นครั้งหน้าพี่ค่อยมาเฉลย
โอเคครับ
นะเพราะว่านี้เทปยาวแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆไล่สวไปทีละคน
ครับ เอฟยาวครับ
อยากฟังสวอะไรที่ท่านรู้จักก็บอกมานะครับ ตรงนี้ก็มีสวนกปฏิมา
อ่า สวตวงคุณ
สวตวงคุณ โอ้โห แต่ละคน ตัวตึงๆทั้งนั้นเลย
นี่นี่
<laughs> เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาทำหน่อย
ตัวตึงทั้งนั้นผมจะบอกนะ
ตัวตึงนั้น อ่า
แล้วเดี๋ยวพวกแต่ละคนก็
มานั่งคุย
นั่งคุยกันเอง
ผมจับคุยหมดเลย
เออคุณหมอจับคุยคุณหมอเปิดประเด็นหน่อยเพราะคนรู้จักคุณหมอนำทางพวกเรา
นะ จับคุยเลย โอเค
นะแล้วพวกเราก็โซยต่อ
ได้เลยแล้วเดี๋ยวเรา เรามีอะไรเราก็อภิปรายนอกสภาได้บ้างโอเคครับพี่วันนี้ขอบคุณนะครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากคุณหมอครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ